เต้นหลังผมก่อน
แต่งตัวเป็นชาวเขาครับ วันนี้เป็นชาวเขา เผ่าอะไรเนาะนี่
กะเหรี่ยงคอยาว
<laughs> เผ่ากะเหรี่ยงคอยาว ชาวเขา วันนี้ชุดชาวเขาครับทุกคน
นี่ก็เรียกกะเหรี่ยงคอยาว
ไป
เจ้าไปไหน
จะว่าในวันนี้เนี่ย ชุดกะเหรี่ยงคอยาวครับ เดี๋ยวจะไปทำการแสดงแล้ว ไปครับทุกคน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม